สวัสดีครับก๊อตแต่งซิ่งจากนิสสันเมกาครับ วันนี้จะมาแนะนำตัวแพ็กเกจพิเศษของ Almera มีแค่ที่นิสสันเมกาที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับ เริ่มจากตัวชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ จะเป็นของไลแคนนะครับ ชุดนี้มีพร้อมเลย 5 ชิ้น มีตั้งแต่สเกิร์ตหน้านะครับ สเกิร์ตข้าง สเกิร์ตหลัง รวมถึงสปอยเลอร์นะครับ มาครบชุดเลย ตัวกระจกมองข้างนะครับ จะเป็นสีดำเงาคาดด้วยสีแดง รูปทรงสปอร์ต มือจับประตูก็จะเป็นสีดำเงาเหมือนกันนะครับ หลังคาตัวนี้จะเป็น black top สีดำเงานะครับ มาพร้อมแม็ก 16 สี two-tone และยาง Bridgestone RE 003ที่ใครๆหลายๆคนตามหา ตัวภายในนะครับ จะประกอบด้วย 3 อย่างที่พิเศษก็คือ 1 และจุดเด่นที่สุดก็จะเป็นเบาะหนัง Nappa นะครับ ซึ่งเบาะหนังเนี้ยจะมีในรถซุปเปอร์คาร์เป็นส่วนใหญ่ แต่นิสสันเมกาของเราจัดให้นะครับ มีในอัลเมร่าทุกรุ่นสามารถที่จะใส่เบาะหนังชุดนี้ได้นะครับ ตามที่ลูกค้าต้องการเลย และอีกจุดหนึ่งนะครับที่เพิ่มความพรีเมียมเข้าไปอีกก็คือพรม 5D นะครับ เป็นพรมหนังสีดำนะครับ อย่างดีตัดเย็บด้วยด้ายสีแดงทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ และมีความพรีเมียมในตัวนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เพิ่มความพรีเมียมให้มากยิ่งขึ้นของตัวแพ็กเกจนี้นะครับ ก็คือนอกจากเบาะหนังแล้วเนี่ยแผงคอนโซลหน้าและแผงข้างประตูรอบคันนะครับหุ้มหนัง Nappa สีดำพร้อมด้ายสีแดงนะครับ เพื่อเพิ่มความพรีเมียมให้แพ็กเกจนี้ยิ่งขึ้นครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0817971679 ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ